คนที่สอง
ไอ้จุน
พาไปดูลูกป๋าเกียร์กันมาแล้ว คราวนี้มาดูลูกคู่หูของเขาบ้างดีกว่า กับเด็กหญิงจุนจ้าน ลูกสาวของป๋าโทนี่แห่งดูไวท์นั่นเองครับ เด็กหญิงอายุ 12 ที่มีศักดิ์เป็นน้องสาวของมิเกลคนเมื่อกี้ โดยงานลอยกระทงล่าสุดสองพี่น้องคู่นี้ก็ได้ไปมีเรื่องกับคนในเมืองหลังการประกวดด้วยละ
เหม็น
เหม็นอะไรคะ
เมีย
เหม็นค่ะ
อีจะทอย
มึงสี่กระเทย
<laughs>
โอ๊ยพี่ตบพี่สาวหนูได้ยังไงคะตบพี่สาวหนูทำไมคะ
สวยรู้หรือยังล่ะคะ
เอ้ย
นี่อย่ามายุ่งกับพี่สาวของฉัน
นางรัตนาเธอจะเอายังไงกับฉัน
ฉันไม่ได้ชื่อรัตนา นี่
นางจุนจ้านเธอจะเอายังไงกับฉัน
วิ่ง
เอ้ย
ยายสมศักดิ์
<laughs> ยายผมจ้า
OC ของเธอนั่นก็คือคุณซีหรือน้องจุนจ้านเด็กเวรชื่อเดียวกับในโรเลยครับ ดูรูปที่เธอส่งมาสงสัยจะให้เข้ากับโรตัวเองเลยนะ โดยเธอก็ได้ฝากคำคมมาหนึ่งคำคมถึงแฟนๆทางบ้านด้วยไหนสิ
ไอ้ เหี้ย ไอ้เหี้ย
ถึงหน้าตาไม่ค่อยจะดีแต่ IG _cnyy
เฮ้
แจก IG มาแต่ดู account ผมไปส่องมานึกว่า IG ร้าง แต่ยังไงก็ตามสามารถติดตามการ stream ของน้องจุนจ้านได้ที่ Twitch จุนจ้าน และช่องทางต่างๆที่ขึ้นบนจอได้เลยนะครับ แต่ก่อนไปคนต่อไปเดี๋ยวเราให้ดู
อ่า
moment ร้องเพลงสุดน่ารักของพ่อลูกคู่นี้กันสักหน่อยดีกว่า
ได้เลย
วอร์มคอใช่ไหมเมื่อกี้
นั่งเชียร์อยู่ลิ้นหาดทรายนั่งยิ้มแล้วจากไปดันไปคิดถึงอยู่แต่เขาไอเราไม่อยากจะเหงาก็ความไปถึงเธอผ่านไลน์
สุดยอด